สุขภาพด้วยนะคะสาวนุ้ยเป็นกำลังใจให้นะคะ คุณพี่ขาขอบคุณนะคะ
ไม่เคยมี
โอ้ยป้าเราอยู่ตรงนี้ดีใจจัง
รัฐ ที่ต้องถูกขังอยู่ข้างในนะครับ
นะคะ
เพราะฉะนั้นวันนี้
สาวนุ้ยก็
เราจะไม่ทำให้เพื่อนเราทุกคนที่อยู่ข้างในโดดเดี่ยวใช่หรือไม่
ไม่ได้นี่เหลืออะไรมากมายแต่อย่างใดนะคะ
วันนี้ อีกหนึ่งหัวใจ และหลายหัวใจหลายดวงอยากให้พวกเรานะครับช่วยตบมือให้กับพวกเขานะครับ
ไปค่ะ น่าจะจบแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านใน
ตบมือให้กับ
สวัสดีลูก
ขอเสียงตบมือให้กับแม่ของไม้ระยองหน่อยครับ
เราก็ไปชมคุณแม่
ขอเสียงตบมือให้กับแม่ของเพนกวินหน่อยครับ ขอเสียงตบมือให้กับ แม่ของไผ่ดาวดินหน่อยครับ ขอเสียงตบมือให้กับแม่ของอานนท์หน่อยครับ ขอเสียงตบมือ ให้กับแม่ของอาทิตย์ทะลุฟ้าหน่อยครับ ขอเสียงตบมือ ให้กับ แม่และพ่อของเบญจาหน่อยครับ ขอเสียงตบมือ ให้กับคุณพ่อคุณแม่ของแซมซาแมนหน่อยครับ และขอเสียงตบมือให้กับคุณพ่อคุณแม่ของทะลุแก๊สทุกคนที่อยู่ในเรือนจำด้วยครับ ผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับ ไม่ว่า I.O. ฝั่งรัฐ จะโจมตีหรือเสี่ยม ให้ขบวนการต่อสู้ของพวกเรา เกิดความแคลงใจหรือเข้าใจผิดกันอย่างไร ไม่ว่าขบวนการ I.O. ของรัฐ พยายามเสี่ยมให้เราทะเลาะกันอย่างไร แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้พวกเรา ยึดมั่นหัวใจกันเอาไว้ ไม่มีใครเข้าใจพวกเราได้ดีกว่าพวกเราที่มาสู้กันตรงนี้หรอกครับใช่ไหมครับพี่น้อง ใครจะโจมตีทะลุแก๊ส
ทักทายด้วยนะคะ
ใครจะโจมตีกลุ่มไหนๆอย่างไร แต่พวกเราก็รักกันรักเข้าใจกันใช่ไหมครับพี่น้อง บางคน เราอย่าไปยึดติดกับคนที่อยู่หน้าจอมาก
สวัสดีด้วยนะคะคุณตัวพีนะคะตัวพีสีม่วงนะคะ
เพราะบางครั้งเราไม่รู้ว่า หน้าจอที่คอมเมนต์เราวิจารณ์เรา หรือเสี้ยพวกเรา เป็นใครกันแน่ซึ่งพอเราเช็คมาก็คือ I.O. ของรัฐใช่ไหมครับพี่น้องครับ
ยังไงก็ช่วยเขียนชื่อได้ไหมสาวนุ้ยหน่อยได้ไหมคะ
เพราะฉะนั้นเราต้องเข้มแข็งและเด็ดเดี่ยว
บางทีสาวนุ้ยอาจจะ
อย่าอ่อนไหวกับ I.O.
ทักทายได้นะคะ
ที่รับใช้หมาและหมาที่รับใช้หมาแล้วก็เจ้าของหมานะครับ
นะคะ
คนต่อไปเป็นน้องสาวเป็นลูกๆหลานๆของพวกเรา ก็ฝ่าฟัน ต่อสู้แล้วก็โดนคดีโดน112ด้วยเคยเข้าไปนอนอยู่ในเรือนจำด้วย วันนี้มาอยู่ตรงนี้ก็จะมาอวยพรให้กับเพื่อนทุกคน แล้วก็จะมาพูดปราศัยกับพ่อแม่พี่น้องขอเสียงตบมือให้กับตี้พะเยาด้วยครับ
ทักทายนะคะ
ราษฎรเอ้ย ราษฎรเอ้ย หนูเคยบอกท่านนะฮะตุลาการทั้งหลายและผู้พิพากษาทั้งหลาย
ยืนเต็มหน้ากล้อง
ถ้าไม่ปล่อยเพื่อนเรา เราก็จะมาอีก ถ้าไม่ปล่อยเพื่อนเราเราก็จะรวมตัวมาอีกถ้าไม่ปล่อยเพื่อนเราก็จะมีม็อบอีกใช่หรือไม่ใช่
ใช่
ใช่หรือไม่ใช่
ใช่
และถ้ามกรากุมภามีนายังไม่ปล่อยก็จะมีอีกใช่หรือไม่
ใช่
เราจะมาอีกใช่หรือไม่
ใช่
เราจะชวนพี่ป้าน้าอา ญาติผู้ใหญ่ เพื่อนฝูงทั้งหมู่บ้านทั้งต่างจังหวัดเหนือลงใต้มาให้หมดใช่หรือไม่
ใช่
ใช่หรือไม่
ใช่
วันนี้วันเกิดพี่ไม้ระยองนะคะหรือคุณพานุพงษ์จาดนอกนะคะ เราไม่เคยอยากจะให้
112
วันที่หน้ามีความสุขเช่นนี้ ต้องมาอวยพรข้างหน้าเรือนจำ เราอยากให้เพื่อนเราได้รับการประกันตัวออกมาซึ่งเป็นสิทธิขั้นพื้นฐาน
112
ที่ควรจะได้
ไหนบอกไม่เอา112ไง
ให้เขาได้ออกมา